สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับเนาะหลังจากที่ที่เราที่เราเพิ่งรีวิวโดหนังสือโดเรมอนไปนะครับ เป็นตอนนี้นะครับตอนโดเรมอนชุดพิเศษเล่มที่หกสงครามอวกาศนะครับ ซึ่งหายากมากนะครับเล่มนี้เก่า เอาละต่อมาเรามาดูเล่มถัดไปกันเลยเนาะหลังจากเขาได้รีวิวเล่มนี้ไปเล่มนี้เพิ่งมาส่งด่วนๆร้อนๆเลยเรามารีวิวกันต่อนะครับเอ่อจะมีเล่มฝ่าแดนเขาวงกตเล่มที่สิบสามและเล่มที่สิบสี่สามอัศวินในจินตนาการนะครับแต่เล่มนี้คือสภาพเก่าจริงๆนะครับเล่มที่สภาพนี้ก็ราคาสูงขึ้นนิดนึงเราเอาแค่นี้แหละครับป่ะเดี๋ยวเรามารีวิวทีละเล่มกันนะครับเนาะเดี๋ยวขอแยกคลิปกันนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปนี้จะขอรีวิวเล่มที่สิบสามนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะรีวิวเล่มนี้ต่อนะครับป่ะห้าสิบบาทเนาะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกัน นี่นะครับนี่เล่มที่สิบสามนะครับก็สภาพก็ตามราคานะครับแต่แต่เล่มนี้น่าจะสภาพดีสุดแล้วเท่าที่ได้มานะครับเนาะอ่าตามสภาพนะครับซึ่งเล่มที่สภาพดีกว่านี้ก็มีนะครับก็จะเป็นเล่มละร้อยห้าสิบหรือสองร้อยนะครับบางทีโอ้โหเขาปั่นราคาถึงสามร้อยทีเดียวเลยโหเนาะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหน้าก่อนนี่เล่มสิบสาม ด้านหลัง อ่าตอนนี้กำลังตามหาซื้ออยู่เหมือนกันเล่ม เล่มสี่เล่มหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเนี่ยใครรู้ว่าขายที่ไหนก็สามารถแนะนำมาได้นะครับเนาะเดี๋ยวจะซื้อแยกเป็นทีละเล่มเนาะยังไม่ซื้อหมด อ่า ฉบับลิขสิทธิ์ ชุดพิเศษเล่มสิบสามจบในเล่มฝ่าแดนเขาวงกตนี่เห็นไหม นี่วันนี้เรามารีวิวหนังสือเก่าอ่ะ เดี๋ยวเราดูก่อนต้องค่อยๆเปิดด้วยคือมันโอ้โห สภาพนี้ก็คือติดกาวมาแล้วนะครับ แต่ก็โอเคเลย เราดูด้านหลังก่อนด้านหลังก็สภาพโอเคอยู่ คือมันเก่าแล้ว แต่เล่มนี้ก็คือสภาพโอเคสุดนี่ แต่ด้านหลังก็ ต้องหากาวมาติดหรือไม่ก็ได้ โอเคอยู่ เวลาเราเปิดอ่านเราจะเปิดอ่านยังไงดี เราก็จะเราก็จะจับสองเล่มหนึ่งถืออย่างนี้ใช่ไหมโอเคแล้วก็จับอย่างนี้ไป แต่ทีเวลาเราเปิดดูตอนนี้ก่อนตอนรีวิวนี่ ตัวเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้อง กับเหตุการณ์จริงแต่ประการใด นี่ฝ่าแดนเขาวงกตมาแล้ว อ่านี่ ภาคโอ้รู้สึกต่างกันจาก เล่มเล่มนี้นะครับ เล่มนี้จะเป็นเล่มที่หกอันนี้เล่มที่สิบสามและพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเนาะเอออยากได้เล่มที่หนึ่งสองสามสี่อ่ะ น่าจะเก่าคลาสสิกน่าดูแต่เล่มนี้มันเล่มใหม่นะ ดูนะตัวหนังสือในเล่มนี้จะเป็นแบบ แบบแบบเขียนคล้ายๆแบบเขียนเอาอะแต่เล่มที่ สิบสามนี่เขาใช้พิมพ์แล้ว เออเดี๋ยวจะลองอยากได้อะอยากได้เล่มที่เป็น แต่สภาพก็เก่านะ อยากได้เล่มที่เป็น เอ่อ แบบเล่มหนึ่งสองสามสี่ที่เก่ากว่าเล่มที่หกอ่ะ นะน่าจะคลาสสิกเลยอันนี้เขาเริ่มใหม่แล้วเริ่มใช้แบบพิมพ์แล้วโอ้โห แต่ว่าสภาพก็ เก่าแล้วก็ได้บรรยากาศแบบคลาสสิกไปนี่หนังสือก็เปื้อนนิดนึง แต่ก็อ่านได้ นี่ นะครับเนาะ หนังสือไหนดูซิเดี๋ยวขอย้อนกลับมารีวิวเล่มเก่าเหมือนเดิมนะครับเล่มนี้พิมพ์ปีไหนเล่มนี้พิมพ์ครั้งที่หนึ่งเมื่อปีสองห้าสามเก้าอ่ะ เล่มนี้พิมพ์ปีสองห้าสามเก้าแล้วส่วนเล่มนี้พิมพ์เอา โฆษณาแต่ว่าโอ้โหนี่เป็นโฆษณาแบบคลาสสิกจริงๆนะครับในยุคนั้นเขามีหนังสืออะไรบ้าง เออก็ได้รู้ได้ย้อนยุคเล่มนี้พิมพ์ปีสี่สิบ พิมพ์ห่างจากกันปีเดียวเอง อ่านะครับ เอาละครับเป็นไงกันบ้างครับกับการรีวิวเล่มนี้นะครับเนาะเดี๋ยวขอตัวไปอ่านก่อนนะครับเนาะเออและเดี๋ยวอย่าลืมรอติดตามคลิปหน้าต่อนะครับรีวิวเล่มนี้นะครับ เอาละครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับดูผ่านทาง Facebook และ YouTube ก็ลืมกดไลค์นะครับและถ้าดูผ่านทาง YouTube ก็ลืมกด Subscribe เพื่อติดตามช่องครับและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับว่าลงคลิปใหม่จะได้มาแจ้งเตือนนะครับเอาละครับขอการติดตามรับชมนะครับพบใหม่คราวหน้าครับ